คือเมื่อไม่นานมานี้เราได้จัดตู้เสื้อผ้าใหม่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมาแบบแชร์เทคนิคหรอ ก็ไม่ใช่เทคนิคเท่าไหร่ แต่ว่าแบบว่ามาแชร์ให้ทุกคนดูกันนะว่าเราจัดอะไรยังไงบ้าง จะต้องขอบอกก่อนนะว่าของเราอะเราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเทียบกับคนอื่นอะมีน้อยมากๆนะคะ แล้วก็แต่ละอย่างมันเป็นแบบอะไรที่ plain ๆไม่ค่อยได้น่าสนใจขนาดนั้นสักเท่าไหร่ ก็คนที่ดูอาจจะเบื่อ แต่ว่าเอาว่าเน้นการแบบจัดระเบียบแล้วกันเนาะ ไปแล้วนะคะ คือเราเก็บกระเป๋ากับโซนกับหมวกกับขนนก ชุดบาสข้างใต้เนี่ยใส่แล้วเหมือนห่มผ้าห่มเนี่ยสลับใส่กันอะรูปี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้าของเรานะคะทุกคน จะมีหลักๆเนี่ย3โซนก็คือโซนที่1โซนที่2แล้วก็โซนที่3นะคะ อันเนี้ยเป็นหน้าบานปกตินะทุกคน แต่ว่า2อันเนี้ยตอนที่ทำอ่ะคือดีไซน์ให้เป็นกระจกนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อกระจกเต็มตัวเพิ่มก็ให้ตู้เสื้อผ้าเป็นกระจกเลย ข้อเสียของมันก็คือจะต้องทำความสะอาดเยอะหน่อย แล้วก็ตอนทำรูมทัวร์บอกไปแล้วนะคะ คือเราไปซื้อต้นไม้มาติดเพิ่มเองนะ จากแถวๆจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากอันในสุดก่อนดีกว่า ตู้นี้นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะมีที่เก็บของข้างบนนะคะ นี่คือเรียลมาก ก็จะเป็นที่เก็บของข้างบนนะคะ แล้วก็เป็นที่แขวนเสื้อผ้า ชั้นล่างก็จะเก็บกระเป๋ากับของอื่นๆนะคะ เดี๋ยวจะมาเจาะทีละอันเลย ตรงเนี้ยอันนั้นอ่ะไม่ใช่ขยะนะทุกคน แต่ว่าเป็นถุง prop ต่างๆนะคะ ถ้าทุกคนอ่ะเห็นห้องเราสมัยก่อน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเคยถ่ายติดไว้บ้างหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีต้นไม้ปลอมเยอะมากๆ แขวนไว้อยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงชั้นวางของอะไรแบบเนี้ย ตอนที่เราจัดห้องใหม่เนี่ยเราก็เคลียร์บางส่วนนะคะ เอามาเก็บไว้ แล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็นพวก blanket ต่างๆ ที่แบบเราชอบอ่ะ อันนี้คือแบบว่าใช้มาตั้งแต่อนุบาลนะทุกคน อันนี้ก็ได้มาจาก host นะคะ ตอนที่ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกา ก็เก็บไว้เวลาแบบเดินทางไกล ต้องนั่งรถนานอะไรแบบเนี้ยก็จะเอาไปห่มนะคะ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเห็นเป็น2ส่วนชัดเจนนะทุกคน คือตรงเนี้ย จะเป็นแขวนกางเกงต่างๆของเราทั้งหมดเลย ทั้งกางเกงยีน กางเกงเที่ยวเล่นปกตินะคะ แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยจะเป็นกางเกงขายาว แล้วก็โซนล็อกนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่แบบค่อนข้างสุภาพ นิดนึงเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นก็มีอยู่แค่3ตัว แล้วที่เหลือโซนเนี้ยจะเป็นเสื้อผ้าไปต่างประเทศหมดเลยนะคะ จะเป็นเสื้อกันหนาว ซึ่งถ้าทุกคนเห็นโทนสีมันจะไม่ต่างกันมาก ก็มีอยู่แบบเทาดำ มีแซมแซมสีสีมาบ้างนิดนึงนะคะ แล้วก็นี้แดง แต่ก่อนชอบสีแดงนะคะ แล้วก็เสื้อกันหนาว เสื้อคลุมนู่นนี่นั่น ก็คือตู้เนี้ยจะไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีเสื้อวอร์มตอนแข่งกีฬานิดหน่อย แล้วก็แจ็คเก็ตต่างประเทศนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะอยู่ในตรงนี้หมดเลย ที่เอากางเกงยีนอะมาแขวนไว้กับพวกเสื้อกันหนาวที่ไม่ค่อยได้ใส่เนี่ย มันเป็นเพราะว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ใส่กางเกงยีนหรือกางเกงที่มันแข็งๆเท่าไหร่นะคะ จะแบบเน้นเป็นผ้าผิวๆ ส่วนด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าเดินทางประจำของเรา คือที่บ้านเนี่ยจะมีที่เก็บกระเป๋าเดินทางอยู่แล้ว แต่ว่าใบไหนที่เป็นแบบใบส่วนตัวของแต่ละคนอ่ะ ก็จะเอามาไว้กับของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีกล่องที่เอาไว้เก็บพวกรองเท้านะคะ คือถ้าทุกคนเห็นอาจจะเป็นรองเท้าที่ใส่ไม่บ่อยเลย อันเนี้ยเป็นรองเท้าสำหรับงานพิธีการนะคะ เวลาไปใส่ในมอหรือว่าจะไปอะไรต่างๆที่มันเป็นงานสำคัญนะก็จะใช้คู่นี้นะ แล้วก็อันนั้นจะเป็นรองเท้าอันนี้พาราเดียมนะคะ ทุกคนเราชอบมาก ผ้ามันเป็นแบบผ้ากันน้ำอะทุกคนผ้าลื่นๆกันน้ำนะคะ เอาไว้ใส่เวลาแบบต้องการจะแต่งตัวจริงๆ หรือว่าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยกันลมกันน้ำได้คือแบบว่าดีมาก ส่วนในกล่องนะคะ ก็จะเป็นพวกกระเป๋าที่เอาไว้ใส่รองเท้าเปลี่ยนเวลาเล่นกีฬาหรือว่าเป็นรองเท้าผ้าใบเนี่ยแหละที่ไม่ค่อยได้ใส่นะคะ ก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็ถุงตรงเนี้ย อันนี้คือถุงสนูปี้ที่ได้มาจาก Universal Studio นะคะ ก็เอามาใส่พวกทั้งหมดในเนี้ยทุกคนเป็นกระเป๋าจัดระเบียบเวลาไปต่างประเทศนะคะ คือเรามีเยอะมาก เนี่ยข้างในเนี่ยมีอีกเต็มเลยนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนอะไปต่างประเทศบ่อยใช่ไหมก็จะต้องใช้นะคะ ก็เก็บไว้ในนี้ที่เดียวกัน ต่อมานะคะก็จะเป็นตู้ทางขวานะทุกคน นี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกว้างๆนะคะ layout ก็จะเป็นเหมือนเดิมทุกคนก็คือว่ามีด้านบนนะคะ มีชั้นแขวนนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ข้างล่าง แต่ว่านี้จะมีเพิ่มแบบช่องเก็บของมาหน่อย ข้างบนก็จะเป็นแบบรวมของแห่งความทรงจำแล้วก็พวก กล่องต่างๆนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ แต่ก่อนเราเคยอยู่วงโย มันจะต้องแบบมีเดินมาร์ชเดินแบบว่าไปไหว้พระบรมรูปทรงม้าอะไรแบบนี้ก็จะมีชุดนะคะ ก็ต้องอยู่กับหมวกกับขนนก ก็จะแบบเก็บไว้ตรงนั้นเลย แล้วก็ไม่คิดจะขายต่อด้วยนะทุกคน คือมันเป็นความทรงจำอะเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ พอเป็นที่แขวนเนี่ย มันก็จะแบ่งโซนอีกแล้ว ถ้าทุกคนเห็น มันจะแบ่งเป็น 1 2 แล้วก็ 3 แบบนี้นะ คือเริ่มจากตรงนี้ละกัน มันก็เป็นชุดนักศึกษาธรรมดานะคะ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นคือแบบซื้อเยอะมาก คือตอนปีหนึ่งเห่อไง แบบว่าโอ้จะต้องแบบไปมหาลัยกี่วันใส่ยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยซื้อไว้เยอะแต่เสียดายมากคือใส่จริงๆอะตัวเดียว <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเสื้อของมหาลัยเป็นแบบคล้ายๆเสื้อกีฬานู่นนี่นั่นเนี่ยแหละ แล้วก็เสื้อรุ่น ส่วนใหญ่จะใส่พวกนี้ไปมอมากกว่านะ ล็อกที่2นะทุกคนก็จะเป็นแบบโซนนี้ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ เป็นแบบเสื้อที่ชายมันจะแบบ คือมันใหญ่อะก็คือถ้าเทียบกับไซส์เรามันก็จะเป็นแบบ oversize หน่อยๆนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้หมด แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างมีสีสัน แต่ว่าไม่ใช่ใส่ออกงานอะไรนะ ก็คือมีสีสันเฉยๆ เนี่ยมีเสื้อเชิ้ต มี เชิ้ตอีกแล้วนะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นแบบใส่อยู่บ้านมากๆ พวก เสื้อสีสันที่มันฉูดฉาดเนี่ยชอบมากใส่อยู่บ้านนะคะ ก็มีพวกนี้ แล้วก็เราจะเรียกว่ามันเป็นโซนเสื้อผ้าห่มอะทุกคน คือใส่แล้วเหมือนห่มผ้าห่มอะ เนี่ยมีเสื้อเชิ้ตเสื้อนู่นนี่นั่นนะคะ สีสันแบบจัดจ้านมาก แล้วก็โซนสุดท้ายเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นมันจะเป็นโซนเดียวที่ไม่มีกล่องนะคะ ก็คือเราจะเน้นให้มันยาวๆ เห็นปะ มันก็จะยาวกรุยกลายลงมาข้างล่างนะคะ ก็เสื้อแห่งความทรงจำแหละทุกคน อันนี้ชุดสูทนะคะ ตอนใส่ไปแข่งดนตรี แล้วก็เสื้อเวลาแบบเดิน marching อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีแบบเดรสอะไรพวกนี้นะคะ ก็ที่เอามาใส่ตรงนี้ได้เพราะว่าเดรสเราอะมีไม่เยอะนะ ถ้าเห็นจริงๆก็คือจะแบบมีแค่4ตัวนะคะ ก็เลยเอาใส่ตรงนี้ได้ ส่วนโซนเนี้ยก็เป็นกล่องมูจินะคะ ที่เราซื้อมาเพิ่มเอง ก็เก็บของแบบจิปาถะ ชั้นบนอันนี้นะคะ เราจะจัดเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบกางเกงนุ่ม เอาไว้ใส่ตอนที่แบบหนาวๆมากๆนะ ถ้าอยู่ในห้องแอร์หรือไปแบบอะไรที่มันชิลๆขึ้นดอยอะไรแบบนี้ก็จะเอาไปใส่นะ เป็นกางเกงแบบตัวโปรดที่แบบมันอุ่นนะทุกคนนิ่มด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุดชั้นในนะคะ คือมันเป็นชุดชั้นในที่ผ้ามันลื่นๆนะทุกคน ซึ่งใส่ไม่บ่อยนะคะ จะใส่แบบเอาไว้ตอนออกงานหรือว่าอะไรที่เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วตรงส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นพวกเลกกิ้งชุดรัดต่างๆ แล้วก็ข้างในนั้นก็จะเป็นชุดแบบชุดกีฬาทุกคนที่เอาไว้สะสมนะคะ ไม่ได้จะเอาไว้ใช้จริง ส่วนชั้นที่2นี้นะคะ ก็จะเป็นพวกชุดว่ายน้ำกับพวกกางเกงซับในต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย คืออะไรที่คล้ายๆชุดที่มันแบบว่ายน้ำได้ก็จะไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าทุกคนเห็นก็ <laughs> มันเป็นชุดแบบตรงเนี้ยแทบไม่ได้เปิดเลย คือว่าแต่ก่อนอะเราเป็นนักกีฬาบาสใช่ไหมทุกคน เราทุกครั้งที่จะไปแข่งบาสอะมันก็จะได้ชุดบาสมาแบบคนละ3ชุด4ชุดอะไรแบบเนี้ย เราก็เก็บสะสมไว้ทั้งหมดนะคะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่แบบมีคุณค่าทุกคน คือชุดทุกชุดที่เป็นชุดบาสเราก็เก็บไว้นะคะ รวมถึงอันนี้เป็นชุดพละของโรงเรียนเราเอง ซึ่งแบบโคตรสิทธิ์อ่ะ อันนี้คือแบบเป็นชุดที่แบบใส่ตลอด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 นะคะ ทั้งม.ปลายก็จะแบบซีดๆหน่อย ก็เนี้ยเก็บไว้เป็นความทรงจำนะทุกคน เลือกไว้แค่แบบ1ตัวเก่งนะคะ อันนี้ก็ <laughs> ชุดบาสอีกแล้วทุกคน มันเป็นชุดแบบชุดบาสอะคืออยากเก็บไว้ไม่อยากจะแบบไปบริจาคหรืออะไร เพราะว่าเอาจริงๆคือชุดบาสที่โรงเรียนเราทำอะ คือกางเกงอะบอได้เลย คือใส่ไม่ได้ใส่แล้วแบบไม่โอเคมากนะคะ แต่ว่าท่อนบนอะเราก็จะเก็บไว้เอาไว้ใส่นอนใส่อะไรแบบเนี้ยก็ยังได้อยู่ แต่ว่าทุกคนก็จะเห็นว่ามันเยอะมากจริงๆ มันแบบ2ชั้นนะทุกคนแน่นมาก ส่วนช่องนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย ก็คือจะเป็นชุดแบบ ชุดบาสข้างใต้เนี่ยชุดบาสหมดเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกชุดนักเรียนเก็บไว้เผื่อในอนาคตแบบว่ามีงานใส่แบบ reunion อะไรแบบเนี้ย ก็ยังหวังว่าตัวเองจะใส่ได้นะ ก็คือเลือกชุดเก่งไว้ ชุดนักเรียนไว้1ชุดนะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำเหมือนกัน แล้วก็ที่เหลือบริจาคหมดแล้ว แล้วก็ช่องสุดท้ายนะคะทุกคน อันนี้คือเกือบลืมไปแล้ว คือช่องเนี้ยเป็นช่องที่เก็บกระโปรงนักศึกษานะทุกคน มันเป็นกระโปรงที่เราหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ใส่นะคะ ก็คือซื้อเตรียมมาแล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นกระโปรงแบบทรงเอสั้นนะเนาะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่กล้าใส่นะคะ แต่ว่าหวังไว้ว่าสักวันหนึ่งจะได้ใส่ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของตู้ที่2นะคะ มาถึงตู้สุดท้ายนะคะทุกคน อันนี้เป็นตู้ที่แบบว่าเราใช้บ่อยที่สุดนะคะ มันก็จะหลอมแหลมประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง layout ก็จะคล้ายๆเดิมหน่อยนะ คือข้างบนก็มีที่เก็บของแต่ว่าช่องจะเล็กนิดนึง แล้วก็มีช่วงแขวนนะคะ แล้วก็มีอันนี้เราซื้อมาเพิ่มเองของมูจิ แล้วก็จะเป็นชั้นแยกที่แบบใส่ของได้เนี่ย6ช่อง แล้วก็มีลิ้นชักอีก2นะคะ เราเริ่มจากข้างบนก่อนดีกว่า ข้างบนอ่ะมันจะเป็นพวกเอกสารหรือว่าสิ่งของต่างๆที่เราเก็บเป็นความทรงจำอะทุกคน คืออันเนี้ยจะไม่เข้าไปแตะอยู่แล้ว ก็จะรวมพวกแบบว่า friendship หรอ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะคือเป็นรูปปัดฉิมมารูป friendship ที่เพื่อนๆเขียนให้มัธยมนู่นนี่นั่นนะคะ อะไรที่แบบเก็บเป็นความทรงจำที่มันแบบสำคัญมากจริงๆอะก็จะคือเก็บไว้ในนั้น ส่วนอันไหนที่แบบไม่ค่อยสำคัญก็จะโละทิ้งไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ชั้นต่อมาคืออันเนี้ยถ้าทุกคนเห็นมันจะหลอมแหลมมาก แล้วก็จะเป็นชุดที่เราใส่ประจำวันจริงๆเลยอะแล้วคือลองดูดิทุกคนมันดูแบบมันดูเศร้ายังไงไม่รู้อะ <laughs> มันแบบหลอมแหลมมากแล้วสีก็แบบมีอยู่แค่เนี้ยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นชุดออกกำลังกายทุกคน อ๋อจะบอกก่อนเลยนะว่าในคลิปเนี้ยที่ทุกคนเห็นทั้งหมด3ตู้เนี้ย เกินกว่า 80% อ่ะเป็นของ Uniqlo นะคะทุกคน เดี๋ยวลองมาไล่ดูกัน ก็เนี่ย อันนี้คือชุดกีฬาแล้วก็ชุดเที่ยวแล้วก็ใส่ออกกำลังกายได้นะคะ ก็ของ Uniqlo แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อสายเดี่ยวที่ เป็นแบบซับในแล้วก็ไม่ต้องใส่เสื้อในอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ของ Uniqlo นะคะ คือแบบดีมากเราชอบมาก อันนี้คือใส่ในชีวิตประจำวันเลยเวลาอยู่บ้าน เลกกิ้งออกกำลังกายของ Uniqlo นะคะ แล้วก็มีเลกกิ้งอีกตัวหนึ่ง อันนี้มันต้องมาอยู่ตรงนี้ เลกกิ้งอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือจะเป็นโซนออกกำลังกายของเรานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกางเกงที่เราใส่ในชีวิตประจำวันจริงๆนะช่วงนี้นะคะ เป็นกางเกงของ Uniqlo อีกแล้ว ผ้ามันจะแบบเป็นผ้าพลิ้วๆอะทุกคน มี2ตัวนะคะ เพราะว่าตัวแรกเนี่ยซื้อมาตอนที่แบบตัวใหญ่กว่านี้นะ แล้วก็พอน้ำหนักลดปุ๊บอะมันเริ่มแบบหลวมจนคือผูกแล้วมันจะหลุดอะก็เลยไปซื้อเพิ่มมาอีกตัวนะคะ ตัวที่พอดีตอนเนี้ยก็คือจะใส่ออกไปข้างนอกต่างๆ แล้วก็ตัวที่จะหลุดก็คือใส่อยู่บ้าน แล้วก็เสื้อผ้าจริงๆที่ใส่ประจำวันเลยอะก็จะเป็นแค่นี้เลยทุกคน มีอยู่เนี่ยสลับใส่กันอะทั้งหมดเนี่ยก็คือของ Uniqlo เกือบหมดเลยนะคะ มีเสื้อสีดำเปล่าๆ2ตัว นี้ Uniqlo เสื้อสีขาวลายสนูปี้นะคะ อันนี้ก็ Uniqlo อันนี้ก็เสื้อลายสนูปี้อีก Uniqlo นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อที่แบบว่าวันไหนที่ใส่ sport bra แล้วมันแบบโป๊เกินจริงๆก็ใส่อันนี้ทับนะคะ นี่ Adidas แล้วก็อันนี้จาก H&M เป็นเสื้อแบบว่าพริ้วๆหน่อยใส่แบบเวลาร้อนนะ เสื้อกล้าม แล้วก็อันนี้เสื้อสีขาวล้วนนะคะ Uniqlo อีกแล้ว แล้วก็อันนี้เสื้อสีขาวลายสนูปี้ Uniqlo นะคะ อันนี้คือเสื้อที่เพื่อนเราทำขายนะคะ แล้วก็เราไปอุดหนุนมานี่ก็คือใส่ชีวิตประจำวันเหมือนกันใส่สบายมาก แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อที่ใส่อยู่บ้านเหมือนกัน ก็คล้ายๆกับ H&M ตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้ซื้อที่ Union Mall นะคะ แล้วก็เอามาตัดแขนเอง เพราะว่าทรงมันแบบใส่แล้วบ่ได้เลยนะคะ ก็เลยเนี่ยแหละ เอามาตัดเองแล้วทรงใส่มันก็ดีขึ้น ก็เลย ใส่ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นโซนเข็มขัด ซึ่งเป็นเข็มขัดที่ไม่ได้ใช้ด้วยนะประเด็น ก็คือเป็นเข็มขัดที่ ซื้อมานานแล้วนะคะ เวลาแบบไปงานแต่งอะไรแบบเนี้ย แล้วแม่บังคับให้ใส่อ่ะ ก็ซื้อมาแล้วก็เก็บไว้นะคะ ต่อไปตรงช่วงกล่องนี้นะทุกคนก็จะเป็นกล่องกางเกงวอร์มนะคะ เป็นกางเกงวอร์มผ้า เพราะว่าบ้านเราเนี่ยยุงเยอะมากทุกคน ยุงเยอะมากๆ ซึ่งถ้าอยู่บ้านเราไม่ใส่กางเกงขายาวเนี่ยก็คือจะโดนกัดยับนะคะ ก็เลยอันเนี้ยไม่ต้องแบบพับดีมากอะทุกคน ก็คือพับแล้วก็ยัดไว้นะคะ เพราะว่าใส่อยู่บ้านเราไม่ต้องเรียบร้อยมากนะคะ เรามาดูกล่อง2กล่องนี้ดีกว่าทุกคน ชั้นบนเนี่ยถ้าส่องเห็นก็คือไม่รู้หรอก เพราะว่าสีมันเหมือนกันเลย <laughs> แต่ว่าอันนี้จะเป็นชุดเล่นนะคะ ชุดออกเที่ยวได้นะ กับชุดสบายๆ นี่จะเป็นเสื้อยืดหมดเลยนะคะทุกคน คือที่เอามาใส่ไว้ในลิ้นชัก เพราะว่านานๆทีจะใส่นะคะ ก็เก็บไว้ให้มันเรียบร้อยหน่อย ถ้าเห็นข้างในก็รู้เลยนะว่าสีมันก็คือเดิมแหละ <laughs> แต่ว่าจะมีแค่สีสันแถวสุดท้ายข้างในนะนิดนึง ทั้งหมดนี้นะคะ พูดได้ว่าประมาณ 90% เป็นของ Uniqlo นะทุกคน อันนี้ก็เป็นชั้นนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปชั้นล่างอันนี้ก็จะเป็นชุดกีฬา คือเราชุดกีฬาเยอะมากมากๆเยอะกว่าชุดเล่นนะ นี่เป็นเสื้อบาสที่ใส่ออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ กางเกงกีฬาทั้งหมดนี้ อันนี้เสื้อบาสเหมือนกัน ข้างใต้นี้ก็คือกางเกงกีฬาทั้งหมด อันนี้เป็นชุดเสื้อยืดปกติที่ถ้าสมมุติว่าชุดกีฬาหมดแล้วจริงๆอ่ะ ก็จะเอาพวกนี้แหละมาใส่เล่นกีฬานะคะ อันนี้กางเกงกีฬาข้างใต้กางเกงกีฬาคือ เนี่ย เป็นชั้นของกีฬาทั้งหมดจริงๆนะคะ คือมาเปิดแบบนี้ก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าเหมือนเราไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยหรอ หรือว่าอะไรอะทำไมชีวิตมันมีแต่อะไรแบบนี้วะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาต่ออันนี้ชั้นข้างล่างนะคะ ต้องขออภัยในความไม่เรียบร้อยนี้ด้วยนะ อันนี้มันจะเป็นลิ้นชักที่แบบว่าเปิดออกมาได้นะคะ ก็จะผ่านไปเร็วๆ ก็จะเป็นพวกชุดชั้นในต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นชุดชั้นในแบบ sport bra ทั้งหมดเลยนะ ก็มีแค่ตรงข้างในเนี่ยแหละที่มันเป็นชุดชั้นในที่เรียกว่าชุดชั้นในจริงๆอะทุกคน แต่ว่าปกติแล้วเราออกกำลังกายทุกวันนะคะ ก็จะใส่แต่ sport bra แล้วก็ชั้นฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน sport bra นั่นแหละ แต่ก็ไม่เชิง sport bra เท่าไหร่ อันนี้มันจะเป็นชุดชั้นในที่มันก็มีฟองน้ำข้างในนะคะ เป็นแบบสวม ก็ซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไป คือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่แบบเอาสวยใส่แล้วก็ใส่ blazer ทับ ใส่กางเกงยีนออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเราก็ใส่ออกกำลังกายเหมือนกัน <laughs> ข้างในก็จะเป็นกระโปรงแบบกระโปรงออกงานได้ แต่เป็นกระโปรงสั้น แล้วก็กางเกงแบบ ออกงานได้แต่เป็นกางเกงสั้น ไม่รู้จะเอาไว้ไหนก็เลยเอาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดชั้นในที่เราเอาใส่ออกกำลังกายอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นของมูจิทั้ง2ตัวเลย ต่อมานะคะ เราย้ายมาตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือถ้าส่องปุ๊บทุกคนก็เห็นเลยว่ามันเป็นชั้นของผ้าขนหนูต่างๆนะ ซึ่งมันเป็นผ้าขนหนูจริงๆ อันเนี้ยมันเป็นผ้าขนหนูที่เราใช้ตั้งแต่เด็กแล้วนะ อันนี้ลายหมู แล้วก็มีลายสติชนะคะ เราจะใช้เวลาที่เราไปออกกำลังกายข้างนอกสถานที่ แล้วก็จะต้องอาบน้ำอะไรแบบเนี้ย จะใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าขนหนู <laughs> ลายกุ๊กไก่กับคิตตี้ คือแบบตั้งแต่เด็กจริงๆ ก็พวกนี้ก็จะใช้เวลาเช็ดผม เวลาอาบน้ำสระผมมาก็จะเป็นผืนเล็กนะคะ แล้วชั้นข้างล่างนี้ก็ถ้าทุกคนเห็นก็คือเป็นชั้นที่เก็บผ้าขนหนูอย่างเดียวเลย ชั้นสุดท้ายนะทุกคน อันเนี้ยถ้าถ่ายให้ทุกคนดูมันจะดูแบบเหมือนจะเป็นระเบียบ แต่ก็จะรกๆนิดนึง แล้วก็ถ้าเห็นสีสันด้านนี้และด้านนั้นนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบเราไม่ใส่จริงๆอะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ทีหลังนะคะ อันนี้ก็คือถ้าส่องทุกคนจะเห็นเลย ทั้งหมดในช่องนี้นะคะ มีประมาณ 5 กอง เป็นเสื้อผ้าที่เป็นลายสนูปี้หมดเลย ซึ่งเราอะได้ใส่มันจนมันแบบคือน้องเกือบตุยแล้วอะทุกคน คือมันเกือบขาดแล้ว แล้วเราอะมีความตั้งใจไว้ว่าเราจะสะสมเสื้อสนูปี้ใช่ไหม ดังนั้นอะพอมันเริ่มจะแบบเกิดอะไรขึ้นนิดนึงอะเราก็จะแบบตัดสินใจเก็บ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 มันไว้หมดเลยนะคะ เพราะว่าคือในอนาคตอะเราตั้งใจจะเปิดสถานที่หนึ่งที่แบบว่าโชว์ของสนูปี้ที่เรามีอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นอะเราก็ต้องเก็บน้องไว้แบบให้สภาพมันดี หลังๆมาคือซื้อมาก็ไม่ได้ใส่แล้วนะทุกคน ก็คือซื้อมาเก็บอย่างเดียวนะคะ ถ้าใครแบบมีแหล่งซื้อเสื้อซื้อของใช้ที่เกี่ยวกับสนูปี้อะแท็กเรามาได้เลยนะ เพราะว่าเราจะตามไปซื้อให้หมดนะคะ เราสะสมอยู่ ส่วนช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องที่ อันนี้คือจากเข็มขัดนะคะ ก็ในช่องเนี้ยทุกคนมันจะเป็นเสื้อที่เวลาไปงานต่างๆ เวลาแบบทำกิจกรรมต่างๆ แล้วเขาก็จะต้องมีเสื้อให้ทุกคนใส่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นเสื้อแห่งความทรงจำอีกแล้วนะคะ ก็เก็บไว้ในนี้ เพราะว่า คือมันเป็นความทรงจำอะเนาะทุกคน ดังนั้นก็คือถ้าเก็บได้ก็เก็บไว้ พอเรามานั่งดูเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเสื้อตัวนี้ได้มาจากงานนี้เราทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็คือเอาว่าโดยรวมก็เป็นเสื้อที่เก็บเนี่ยแหละ เก็บแบบไม่ใช้นะคะ ต่อมาเป็นลิ้นชัก จะจบแล้วทุกคนอีกนิดเดียว ลิ้นชักนี้นะคะ ใส่พวกสเวตเตอร์กับผ้าพันคอเวลาไปต่างประเทศ อันนี้ Uniqlo Uniqlo อันนี้คือมีแต่เด็กแล้วไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ ต่อไปก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เช่นกัน อันนี้เป็น Heattech นะคะ Heattech เอาไว้ใส่เวลาไปต่างประเทศก็ Uniqlo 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 อันนี้ก็ Uniqlo อันนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ Heattech แบบกางเกงนะคะของ Uniqlo เหมือนกันทั้งหมดของ Uniqlo นะคะ หมดแล้วทุกคน อันนี้คือเป็นลิ้นชักสุดท้ายของตู้เสื้อผ้าเรานะคะ เราก็จะจัดประมาณนี้แหละ คือถ้าทุกคนเห็นอะเราจะพยายามแยกหมวดหมู่ใช่ไหมว่าตรงไหนคือของใช้อะไรอะไรแบบนี้แล้วก็จะได้หยิบจับได้ถูกต้องนะคะ เสื้อผ้าที่ใส่บ่อยก็คือแขวน เพราะว่าถ้าแขวนเนี่ยมันจะหยิบง่ายแล้วก็ไม่ยับนะคะ ส่วนเสื้อผ้าไหนที่ใส่ไม่บ่อยก็พับเข้าเก็บนะคะ แล้วก็เวลาพับเนี่ยพับให้มันเห็นทุกตัวว่ามันเป็นยังไงกันอยู่บ้างนะคะ อย่าไปซ้อนทับกันเป็นชั้นๆนะเพราะว่าพอเราไม่เห็นแล้วเราจะไม่ได้ใส่นะทุกคน แล้วก็พยายามเวลาเคลียร์เสื้อผ้าเหลือไว้แต่ที่ใช้จริงจริงๆนะ คืออย่างที่เห็นน่ะก็คือที่ใช้จริงจริงๆของเราก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็อันไหนที่มันเป็น fast fashion น่ะก็ซื้อมาขายไปหรือว่าพยายามซื้อให้น้อยลงนั่นแหละทุกคน เราก็จะได้ตู้เสื้อผ้าที่มันเป็นระเบียบขึ้นประมาณนี้นะ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเราแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แต่ว่าถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ถือว่าเป็น entertainment แล้วกันนะทุกคน แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บาย